สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูติ๋มกับครูแป้นจะพาเด็กๆมาทำการทดลอง เรื่อง
น้ำอัญชันเปลี่ยนสี
น้ำอัญชันเปลี่ยนสี โดยกิจกรรมการทดลองนี้นะคะ คุณครูได้เตรียมของเหลว หรือน้ำต่างๆที่เด็กสามารถหาได้ในบ้านของเราเองนะคะ อย่างเช่น
น้ำมังคุด น้ำสบู่ น้ำมะนาว น้ำใบย่านาง นมสด น้ำมะขาม น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจาน น้ำขมิ้น และน้ำส้ม ครูจะเทน้ำอัญชันที่เตรียมไว้ลงในหลอดทดลองนะคะ คุณครูเทน้ำอัญชันลงไปในหลอดทดลองเท่าๆกันหมดแล้วทุกหลอดเลยนะคะ ส่วนเด็กๆที่อยู่ที่บ้านจะเทน้ำอัญชันลงไปในแก้วก็ได้นะคะ ให้เท่าๆกัน เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูจะเติมน้ำต่างๆที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปผสมกับน้ำดอกอัญชัน และเด็กๆลองสังเกตว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ลำดับแรกคุณครูจะเติมนมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เด็กๆเห็นแล้วนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ และต่อไปคุณครูจะเติมหลอดที่สามลงไปนะคะ คือน้ำสบู่ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้ม แล้วก็น้ำมังคุดค่ะ เด็กๆสังเกตตามไปด้วยนะคะว่าต่อไปน้ำส้มสายชูนะคะ ตามด้วยน้ำใบย่านาง และน้ำยาล้างจานค่ะ หลังจากที่คุณครูเติมน้ำต่างๆลงไปแล้ว เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ หลอดทดลองในแต่ละหลอดมีการเปลี่ยนแปลงของสีของน้ำดอกอัญชันที่ไม่เหมือนกันค่ะ
จากการทดลองที่คุณครูได้เทน้ำหรือของเหลวแต่ละชนิดลงไปในน้ำอัญชัน แล้วสีมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันออกไป โดยน้ำอัญชันที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนั้น คุณครูได้เติมน้ำมะนาว และน้ำส้มสายชูลงไป ซึ่งมีรสเปรี้ยวหรือความเป็นกรดค่ะ โดยแตกต่างจากหลอดอื่นที่เป็นเปลี่ยนเป็นสีฟ้าได้แก่ นม สบู่ น้ำใบย่านาง และน้ำยาล้างจาน ซึ่งทั้งสี่อย่างนี้จะมีรสชาติขมหรือฝาด ซึ่งหมายถึงความเป็นด่างนั่นเองค่ะ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ น้ำอัญชันที่ผสมด้วยน้ำมะนาว น้ำส้ม น้ำมังคุด แล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าทั้งสี่อย่างเนี้ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากน้ำอัญชันที่ผสมด้วยนม น้ำสบู่ น้ำใบยะนาง และก็น้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งทั้งสี่อย่างเนี้ยมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ ก็เลยทำให้น้ำอัญชันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ